ทีนี้ลำดับการผสมสารนะครับ มีทั้งหมด 8 ลำดับ ตัวไหนไม่มีให้ข้ามไปลำดับถัดไปนะครับ อันดับแรกสิ่งที่ต้องทำก็คือปรับสภาพน้ำก่อน พูดง่ายๆคือวัด pH ของน้ำของเราก่อนแล้วก็ปรับสภาพ ทีนี้ไม่ใช่แค่วัด pH อย่างเดียว ควรจะต้องดูเรื่องของความใสความขุ่นของน้ำด้วย คือบางที pH เนี่ยเราอาจจะโอเค pH สวยเลยแหละ อาจจะอยู่สักประมาณ 6.5 แต่น้ำขุ่นเนี่ยน้ำมีโคลนมีตมมีการแขวนลอยของพวกโคลนพวกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่โอเคนะครับ เพราะว่าพวกโคลนพวกตมหรือสารแขวนลอยที่อยู่ในน้ำที่มากับโคลนตมพวกนี้มันจะจับกับสารที่เราผสมลงไป แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพมันลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นควรเลือกน้ำใส บางคนอาจจะถามว่าน้ำประปาต้องวัด pH ไหมต้องวัดครับ เพราะน้ำประปาส่วนใหญ่ที่ผมเคยวัดนะ pH ประมาณ 7 7.5 ประมาณนี้ครับลำดับที่ 1 ไปแล้วเนาะปรับสภาพน้ำก่อนลำดับที่ 2 สารละลายคีเลตอะไรก็ตามที่เป็นคีเลตให้ผสมหลังจากปรับสภาพน้ำเสร็จแล้ว เช่น ปุ๋ยคีเลตบางตัวที่มีคุณสมบัติในการให้สารคีเลตแต่ต้องแยกออกจากเช่นนะเราใช้ซิงค์คีเลตแคลเซียมคีเลตแมกนีเซียมคีเลตอันนี้ตัดออกจากสารระบบนี้นะครับ ตัดออกจากสารระบบนี้ ยกเว้น เช่นที่ผมใช้แล้วนะ แล้วผมเห็นว่ามันเป็นแบบนี้นะ1อันเฟล็กเป็นธาตุรองและจุลธาตุรวม 8 ชนิดอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันมีสารที่เป็นสารคีเลตเติมลงไปให้ เพราะฉะนั้นต้องใส่ก่อนนะครับ ต้องใส่หลังจากปรับสภาพน้ำหรือนูต้ามิกสปาร์กอย่างเงี้ยของบริษัทนูต้าแพนอย่างเงี้ยต้องผสมก่อนนะครับ ถัดมาสารอื่นๆที่มีคุณสมบัติแบบคีเลตหรือเป็นคีเลตอ่อนๆ เช่น สาหร่ายสกัดจากทะเล กรดอะมิโน พวกกลุ่มน้ำตาลทางด่วน พวกนี้เป็นคีเลตธรรมชาติ หรืออีกตัวหนึ่งก็พวกฮิวมิก ฟูวิกอะไรพวกนี้เป็นคีเลตธรรมชาติ หรือกรดมะนาว กรดซิตริก กรดอะไรพวกนี้ก็เป็นคีเลตธรรมชาติ ก็ต้องให้ผสมก่อนนะครับ จะเป็นน้ำจะเป็นผงจะเป็นอะไรไม่สนแค่ว่าเขาเป็นคีเลตผมให้ผสมก่อน เพราะว่าคุณสมบัติของน้ำเมื่อเราผสมสารอะไรก็ตามที่ให้ไปแล้วเป็นคีเลตเนี่ยมันก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องการจับตัวกันแล้วก็เกิดการแขวนลอยหรือตกตะกอนได้ระดับหนึ่งคือไม่บอกว่า 100% นะครับอาจจะได้แค่ 10% ก็ได้หรือ 5% ก็ได้นะครับแต่ก็ควรจะผสมก่อนจะน้ำจะผงขอให้ใส่ก่อนนะครับถัดมาลำดับที่3นะครับอะไรก็ได้ที่มีคุณลักษณะเป็นสารแขวนลอยจะแขวนลอยครึ่งหนึ่งละลายครึ่งหนึ่งหรือแขวนลอย20ละลาย80ก็แล้วแต่นะครับก็ให้ใส่เป็นลำดับที่3ตัวไหนไม่มีให้ข้ามไปถ้าเป็นยาส่วนใหญ่เราจะพูดถึงยาเนาะสารกำจัดแมลงหรือสารกำจัดเชื้อราอะไรพวกนี้สูตรผสมที่เป็น WP ก็คือยาผง WG ยาเม็ด DS เนี่ยเป็นยาผงเหมือนกันอธิบายตรงนี้ไปเลยก็ได้ DS เนี่ยถ้ามันลงท้ายด้วย S มันมักจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งของสารที่ละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำแต่ก็จะมีส่วนอื่นที่เมื่อผสมน้ำไปแล้วมันกลายเป็นสารแขวนลอยสารแขวนลอยให้นึกถึงแป้งและกันแป้งทาตัวเราเนี่ยหรือแป้งอะไรก็ได้ผสมน้ำคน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 ให้เข้ากันตั้งทิ้งไว้มันตกตะกอนมันนอนก้นได้นั่นคือแขวนลอย ถ้าเป็นเนื้อเดียวกับน้ำเวลาเราผสมไปเรียบร้อยแล้วหรือเป็นสารละลายอ่ะหรือเป็นเนื้อเดียวกับน้ำเนี่ยเมื่อเราผสมน้ำแล้วเนี่ยตั้งทิ้งไว้มันจะไม่ตกตะกอนมันจะแยกชั้นไม่ออกตัวอย่างเช่นเราเอาน้ำตาลทรายผสมน้ำหรือเกลือผสมน้ำคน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 เสร็จแล้วตั้งทิ้งไว้วันหนึ่งเราก็ไม่เห็นมันตกตะกอนนอนก้นยกเว้นคุณเอาไฟไปลนมันเนาะให้น้ำมันระเหิดให้มันเหนียวหนืดๆขึ้นว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ SP เนี่ยมันจะมีสารที่ละลายน้ำกับส่วนอื่นที่เป็นส่วนเติมเต็มไม่ละลายน้ำเพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนที่ละลายน้ำส่วนหนึ่งและส่วนที่เป็นสารแขวนลอยส่วนหนึ่ง SP นี่ก็เป็นผงนะครับ SG เป็นเม็ดแท่งคล้ายๆ WG ยกตัวอย่างนะ เช่น Emamectin 5% สูตร SG กับสูตร WG WG เนี่ยเมื่อละลายน้ำใส่ EMA ไปเท่าไหร่เป็นสารแขวนลอยทั้งหมดแต่ถ้าเป็น SG เช่น Emamectin 5% สูตร SG ที่ผมขายอยู่อ่ะโฆษณานิดนึงชื่อทากี้ไม่เอารูปโชว์ด้วย งอนอยู่ถ้าพรุ่งนี้ไม่มาจะงอนเพราะว่านัดผมว่าพรุ่งนี้จะมากินข้าวตอนเย็นด้วยผมเลยเลื่อนมาไลฟ์วันนี้ เลยเตรียมเอกสารไม่ค่อยครบSG เนี่ยสารออกฤทธิ์คืออีมาแมกตินเนี่ยจะละลายน้ำส่วนผสมเติมเต็มอื่นๆนะบางอย่างมันจะไม่ละลายน้ำมันจะเป็นสารแขวนลอยนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ถือว่ามันอยู่ในร่วมของสารแขวนลอยคือถ้าเราไม่แบ่งให้มันย่อยมากกว่านี้ให้มันอยู่กลุ่ม3ก็โอเคนะครับ SC คือยาน้ำครีมยาน้ำครีมเนี่ยมันอยู่ในรูปของแขวนลอย บางส่วนละลายน้ำแต่อยู่ในรูปของเหลว เราซื้อยามาสมมติอย่างเป็นขวดอย่างเงี้ยมันก็เป็นน้ำสองแจงแต่เป็นน้ำครีมนะครับเวลาละลายน้ำมาส่วนหนึ่งมันก็ละลายส่วนหนึ่งมันจะเป็นสารแขวนลอยนะครับเพราะฉะนั้นให้จัดมันอยู่ในกลุ่มสารแขวนลอยซะ นะครับคือสารแขวนลอยมันมีส่วนที่มันไม่ละลายน้ำอ่ะ 100% CS ก็คล้ายๆ SC ครับแต่มันเป็นสูตรที่พัฒนาขึ้นมานะครับให้มันเป็นในรูปของแคปซูลคือมันแตกตัวช้าค่อยๆแตกตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ ZC คือเอา SC กับ CS มาผสมรวมกันแล้วได้เป็น ZC นะครับพวกนี้ให้ถือว่าเป็นกลุ่มสารแขวนลอยถ้าผสมก็ให้ผสมเป็นลำดับ3ถ้าพวกนี้เราไม่ได้ใช้พวกยาผงยาเม็ดยาน้ำครีมเลยให้ข้ามไปไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องถือว่าเป็นลำดับ3นะครับก็ข้ามไปสูตรถัดไปสูตรถัดไปคือสูตรสารละลาย ถ้าเป็นพวกยาก็คือสูตร SL สูตร SL อ่ะคือสูตรที่เป็นสารละลาย SL วิธีการสังเกตก็คือเป็นน้ำใสจะสีอะไรก็ได้แต่มันคือน้ำใส เมื่อเทหรือผสมลงไปในน้ำไม่เปลี่ยนสี ไม่เปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นนั่นแหละคือสารละลายที่เป็น SL ทีนี้ถ้าใครอยากรู้ว่า SL เป็นยังไงให้กลับไปดูย้อนต้นคลิปนะครับ SL ถัดมาครับ สารละลายที่มีประจุสารละลายที่มีประจุอันดับที่ 5 ผมไม่ได้บอกว่าลำดับที่ 4 SL เนี่ยไม่มีประจุไฟฟ้านะครับมีแต่เราไม่รู้ว่ามันประจุแค่ไหนยิ่งโดยเฉพาะพวกยาแมลงยาเชื้อราอะไรพวกนี้มันมีประจุไหมมีแหละแต่ว่าประจุมันอาจจะแสดงมากแสดงน้อยเราไม่รู้เราไม่ชัด นะครับก็ให้ผสมก่อนแล้วกันลำดับที่ 5 อะไรก็ตามที่แสดงประจุชัดๆเช่นกลุ่มธาตุอาหารพืชทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นจุลธาตุหรือธาตุเสริมธาตุรองธาตุหลัก ธาตุหลักก็ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมหมายความว่าใครที่มีฉีดพวกปุ๋ยเกล็ดทางใบที่เป็น NPK อ่ะ13 0 46 10 5 20 0 52 34เนี่ยคือเป็นธาตุหลัก ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วธาตุหลักเราจะใช้อัตราสูงถ้าเราต้องมีจุลธาตุมีธาตุรองและธาตุหลักด้วยความที่ธาตุหลักเราใส่เยอะให้ใส่เป็นลำดับสุดท้าย ถ้าอะไรที่ใส่น้อยให้ใส่ก่อน นึกออกไหมครับถ้าอะไรที่เราใส่น้อยปริมาณต่ำๆเราให้ใส่ก่อนผสมก่อนอะไรที่ใส่เยอะให้ผสมทีหลังนะครับคือธาตุหลักอ่ะดูโดยเปอร์เซ็นต์มันก็เยอะอัตราใช้มันก็เยอะมันก็ควรจะอยู่ท้ายๆ อย่างจุลธาตุสมมติเราซื้อจุลธาตุที่เป็นธาตุเดี่ยวมามันอาจจะเห็นเจอเปอร์เซ็นต์แบบ 10% 13% แล้วไปเจอธาตุรองเช่นแคลเซียมโบรอนแล้วกันถ้าแคลเซียมโบรอน 7% บวกโบรอน 0.1% โดยเฉลี่ยมันก็คือ 7% นิดๆแล้วถ้าเราใช้อัตราที่200 ซีซี กับจุลธาตุสมมุติเราซื้อ zinc เดี่ยวมา zinc chelate แล้วกันสมมุติ 13% เนาะ แต่เราใช้อัตราแค่100กรัมหรือ50กรัมเพราะฉะนั้นให้ผสมจุลธาตุก่อนไม่ต้องวัดที่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ใกล้ๆกันอะไรใส่เยอะกว่าให้ใส่เป็นลำดับถัดไปอย่าไปใส่ก่อนเนาะไล่กันตามนี้พวกนี้เป็นกลุ่มที่ได้ประจุธาตุเมื่อละลายน้ำแล้วเป็นสารละลายเนื้อเดียวกันกับน้ำแยกไม่ออกว่านี่คือปุ๋ยไอ้นี่คือน้ำมันรวมอยู่ด้วยกันยกเว้นมันตกตะกอนเหมือนที่มีคนถามมาก่อนหน้านี้ถ้าตกตะกอนหมายความว่าใช้ไม่ได้แล้วพืชไม่ได้รับจบนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้าละลายน้ำได้ดีมันก็จะแสดงสถานะประจุธาตุแต่ถ้าเป็นพวกซิงค์คีเลต เหล็กคีเลต แมงกานีสคีเลต copper chelate แคลเซียม chelate พวกนี้ ตัวเขาก็จะแสดงสถานะประจุธาตุแต่อยู่ในรูปของ chelate เนาะแต่ chelate นั้นน่ะมันอยู่กับธาตุมันไม่ไปยุ่งอะไรกับใครมันไม่ไปทำให้น้ำมันมีคุณสมบัติเป็น chelate เพราะฉะนั้นเลยต้องมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับเลยต้องมาอยู่ที่อันดับ 5 ไม่เหมือนกับพวกสาหร่ายกรดอะมิโน ฮิวมิก กรดฟูลวิกอะไรพวกนี้ไม่เหมือนนะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้น้ำมีคุณสมบัติเป็น chelate อ่อนๆไปด้วยนะครับแต่พวก zinc chelate ธาตุสังกะสี chelate เหล็ก chelate แมงกานีส chelate copper chelate เหล็ก chelate อะไรพวกนี้มันไม่ทำให้น้ำเป็น chelate ไง มันแค่ทำให้ธาตุมันนั้นเป็น chelate เฉยๆนะครับแต่ข้อดีคือไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับใครไม่ไปตีรันฟันแทงกับใครไม่ทำให้ธาตุอื่นๆหรือไปจับรวมตัวกับยาแมลงยาลาแล้วเกิดการตกตะกอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พวก chelate ก็จะได้เปรียบแบบนี้โอเคนะครับงั้นอะไรใส่เยอะ ใส่ท้ายๆใส่ท้ายๆสารจับใบเป็นลำดับที่6 <laughs> ก่อนหน้านี้เราก็จะมีคุยกันว่าในคอมเมนต์เนาะบอกว่าสารจับใบใส่ลำดับสุดท้ายผมก็จะบอกว่าสารจับใบผมไม่ได้ใส่สุดท้ายครับ เพราะสารจับใบเมื่อละลายน้ำเป็นสารละลายเป็นสารเนื้อเดียวกับน้ำสารจับใบสารเร่งซึมสารแพร่กระจายสารเปียกใบทั้งหลายอะไรพวกนี้ ถือว่าเป็นสารจับใบละลายน้ำแล้วได้เป็นสารละลาย สรุป สารละลายที่เป็นเนื้อเดียวกับน้ำจะมีลำดับที่4ลำดับที่5ลำดับที่6ถัดจากสารจับใบค่อยเป็นสารละลายน้ำมันหรือยาน้ำมันที่เราเรียกกันนะครับยาน้ำมันทั้งหลายยาน้ำมันเนี่ยถ้าโดยปกติภาพรวมทั่วๆไปที่เราเห็นนะ 70-80% นะเวลาเทลงไปในน้ำแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นไม่ว่าน้ำดั้งเดิมคุณจะสีใสออกน้ำตาลสีใสออกสีดำสีใสเป็นแบบสีเหลืองสีน้ำตาลอ่อนๆอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันคือยาน้ำมัน เมื่อผสมลงไปในน้ำมันจะต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นนี่คือคุณลักษณะเด่นของสารละลายน้ำมันผมใช้คำว่าสารละลายน้ำมันเนาะไม่อยากเรียกคำว่ายาน้ำมัน จริงๆภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า emulsifier นะครับ สูตรผสม สูตรหรือว่าตัวลงท้ายหลังจากชื่อสามัญวิธีการดูเนาะไปดูต้นคลิปได้นะครับได้แก่ ZW ZE OD SE EW ME EC นะครับพวกนี้เป็นสารละลายในน้ำมันทั้งสิ้นหรือ emulsifier นะครับถ้าจะเรียงลำดับการผสมถ้าอยากจะเอาแม่นๆก็เนี่ยเรียงตามนี้ได้เลย ZW ก่อน ZE ตามด้วย ZE ตามด้วย OD ตามด้วย SE ตามด้วย EW ตามด้วย ME และสุดท้ายต้องเป็น EC ถ้าไม่คิดอะไรมากก็เอา EC อยู่ท้าย ที่เหลืออะไรขึ้นก่อนหลังก็ได้ ไปดูที่ว่าตัวไหนใช้อัตราเท่าไหร่เช่น ตัว100 cc ก็ควรที่จะผสมก่อนตัว200 300 cc ก็ควรจะผสมถัดไปประมาณนี้ ถัดมาถ้าเราไม่ได้ใช้สารจับใบ แต่เราใช้ white oil paraffin oil หรือ petroleum oil หรืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้มันมีมาละมันเริ่มเห็นละก็คือ trisiloxane oil ให้ผสมเป็นลำดับสุดท้ายเสมอ เมื่ออะไรก็ตามที่เราใช้พวก white oil paraffin oil petroleum oil หรือ trisiloxane ไม่มีความจำเป็นต้องผสมสารจับใบ เพราะส่วนใหญ่แล้ว white oil paraffin oil petroleum oil หรือ trisiloxane พวกนี้ผสมสารจับใบหรือสารลดแรงตึงผิวมาให้อยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็นต้องผสมให้มันซ้ำซ้อน เปลืองตังเปล่าๆเผลอๆจะเป็นพิษมากขึ้นกว่าเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการของผมซึ่งอาจจะแตกต่างจากที่รับรู้รับทราบกันมาบ้าง นะครับ อย่างเช่นสารจับใบเนี้ยปกติเขาจะให้ผสมเป็นลำดับสุดท้าย เพราะว่านะอันนี้ผมประเมินเอานะ สารจับใบอ่ะทำไมให้ผสมเป็นลำดับสุดท้าย คือสารจับใบหลายๆชนิดเนี่ยเวลาเราผสมน้ำอ่ะมักจะเกิดฟองเหมือนที่ตอนแรกก่อนจะพูดเรื่องผสมลำดับผสมยา มักจะเกิดฟองเขาเลยให้ผสมสุดท้าย มันจะได้ไม่เกิดฟอง เพราะเวลาเกิดฟองแล้วมันก็ไอ้ที่เป็นฟองๆอยู่มันจะไปจับคราบกับยานู่นนี่นั่น แล้วทำให้เกิดคราบอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกตั้งแต่ต้นว่า ถ้าสารจับใบชนิดไหนผสมแล้วเกิดฟองเลิกใช้เถอะครับ <laughs> เลิกใช้เถอะครับไม่ได้บอกยี่ห้อไหนนะ ก็ลองดูว่าเอ๊ะที่เราผสมอยู่มันมีอะไรผิดเพี้ยนไหมจากนี้ ทีนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าอันไหนเป็น WG W P S G WG อะไรหรือเปล่าเงี้ยวุ่นวะวุ่นวายหมดเนี่ยบนฉลากสินค้าให้มาดูเผื่อคนที่เข้ามาทีหลังเนาะให้มาดูไล่ลงไปตั้งแต่ชื่อการค้าไพฟ็อกซี่ชื่อสามัญไพริฟ็อกซิเฟนทะเบียนวัตถุอันตราย ถัดลงมาเป็นกลุ่มสารเคมี ถัดลงมาสารสำคัญนี่แหละ เรามาดูตรงนี้ สารสำคัญหลังจากตรงนั้นนะเขาเขียนภาษาอังกฤษเขียนตัวเลขอะไรไม่ต้องสนใจจนไปถึง เปอร์เซ็นต์สารออกฤทธิ์ หลังจากนั้นให้ไปดูภาษาอังกฤษ 2 ตัวสุดท้าย เช่นตัวนี้ผมเขียนว่า SL โอเค เมื่อเรารู้แล้วว่ายาไพฟ็อกซี่หรือไพริฟ็อกซิเฟนตัวนี้เป็นสูตร SL เอามาเทียบกับตารางนี้เลยครับ เนี่ยบอกให้หมดแล้วว่า GR คืออะไร WG คืออะไรหรือ WDG เนี่ยคืออะไร WP คืออะไร SP SC FS FS คืออะไรแล้วแบ่งมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย มีคำอธิบาย มีอะไรให้หมดทีนี้ยกตัวอย่างคำอธิบายบางอันเนาะจะได้เผื่อบางทีผมเขียนไม่เคลียร์เช่นสารออกฤทธิ์ละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำหมายความว่าถ้าละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำหมายความว่าเป็นสารละลายเนาะ และอาจมีบางส่วนผสมน้ำได้เป็นสารแขวนลอย ถ้าฉะนั้นเมื่ออะไรก็ตามมีคำว่าสารแขวนลอยให้เข้าใจร่วมกันว่ามันต้องจัดไปอยู่ในกลุ่มสารแขวนลอยสารแขวนลอยลำดับที่ 3ถ้าเราไม่ใช้สารอะไรเลยที่เป็นสารแขวนลอยให้ข้ามลำดับ3ไปนะครับไป4ไป5ไป6เลยนะ ผมน่าจะรวบรวมสูตรเนี่ยมาให้น่าจะครบแล้วแหละ บางอันก็ยังไม่มีเห็นมีขายด้วยซ้ำไปแต่ผมก็เผื่อไว้ให้แล้วนะครับก็เอาไปดูได้เดี๋ยวโพสต์ให้ในเพจนะครับอันนี้จะเป็นคำอธิบายบางอย่างซึ่งปกติผมก็อธิบายไปบางส่วนเนาะไอ้เรื่องสารคีเลตอะไรเงี้ยก็มาดูลำดับตามนี้ได้อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมจากลำดับ ที่สรุปให้อ่ะ1 ถึง 8อ่ะนะครับก็จะมีเพิ่มเติมให้ นะครับแต่มันจะมีบางอันที่สำคัญ อันจริงๆในนี้มันจะแบ่งย่อยอ่ะแบ่งย่อยไปอีกอ่ะพอเป็นลำดับที่5มันจะแบ่งเป็น 5.1 5.2 อีกอ่ะแต่ถ้ากลัวจำไม่ได้ก็เอาแค่อันดับ5ก็พออันดับ3ก็พอไม่ต้อง 3.1 3.2 อย่างผมก็ได้นะครับ ดูที่อัตราการใช้แล้วกันอันไหนใช้มากไปอยู่ท้ายอันไหนใช้น้อยผสมก่อนมาดูอันนี้ มันจะมีไฮไลท์สีเหลืองอยู่ ถ้าสมมุติเราใช้ปุ๋ยผสมในการพ่นยาที่เป็น NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมสมมุติเราใช้ 13 0 46 ถ้าใช้อัตราอยู่ที่ 1.5 กิโลต่อน้ำ200 ลิตรมันมีข้อมูลอย่างนี้ครับว่าถ้าเราผสมปุ๋ยธาตุหลัก ธาตุรองแล้วผลรวมของน้ำหนักหรือ cc คือ1 cc ก็ให้เทียบว่า1กรัมเนาะ10 cc เท่ากับ10กรัม100กรัมก็เท่ากับ100 cc งั้นถ้า NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสเราใช้เป็นปุ๋ยเกล็ดแคลเซียมโบรอนเราใช้เป็นปุ๋ยน้ำแบบน้ำสมมติแคลเซียมโบรอนเราใช้200 cc ปุ๋ยเกล็ดเราใช้อยู่ 1.5 กิโลรวมกันมันคือ 1,700 กรัมก็คือ 1,500 กรัมบวกกับ200 cc มันคือ 1,700 กรัมหรือ 1,700 cc ให้ตีประมาณนี้เนาะขึ้นไปควรมีการทดสอบหรือระมัดระวังก่อนว่ามันมีความเสี่ยงว่าจะเป็นพิษได้ง่ายก็เป็นข้อมูลหนึ่งให้เอาไปพิจารณาประกอบแต่ก็ให้ข้อมูลอย่างนี้ว่าถ้าเป็นพวกกลุ่มปุ๋ยไนเตรตอ่ะมักไม่ค่อยเป็นพิษเท่าไหร่อัตรา100กรัมถึง150กรัมมักไม่ค่อยเป็นพิษกับพืชนะครับอันนี้ผมทดลองแล้วอย่างที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ คือแคลเซียมโบรอนใช้ประมาณ200 ซีซีอยู่แล้วต่อรอบนะครับ ผมเคยใช้ 13 0 4 6 อัดไปถึง2กิโลนะครับแล้วก็บวกแคลเซียมโบรอนอย่างเงี้ยแล้วก็มียาอื่นๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยสูตรอื่นๆเงี้ยผมแนะนำว่าควรจะถ้าเราเคยใช้อยู่แล้วอาจจะไม่มีประเด็นแต่ถ้าไม่เคยใช้อาจจะต้องลองทดสอบอยู่นะครับอันนี้ pH ของน้ำคือเคสนี้ คุณสุเมธภูดารัตน์เรียกชื่อเต็มเลยเนาะคุณสุเมธภูดารัตน์ เพจควายดำอะครับเขาเป็นคนทำผมก็ไปขอยืมรูปเขามานี่ขอเขาแล้วนะคือก่อนจะใช้ภาพอะไรเราควรจะขอเขาก่อนนะครับเพราะว่าภาพทุกภาพใครก็ตามที่ถ่ายภาพใครก็ตามที่วาดรูปภาพขึ้นมาถือว่าคนคนนั้นรังสรรค์ผลงานให้เกิดขึ้น ไม่มีความจำเป็นจะต้องเดินไปที่กรมทรัพย์สินปัญญาและจดลิขสิทธิ์นะครับ กฎหมายลิขสิทธิ์ประเทศไทยเขาคุ้มครองให้ทันทีว่า คุณเป็นเจ้าของภาพหรือเจ้าของลิขสิทธิ์แต่จะฟ้องร้องได้หรือฟ้องร้องไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณเคยเผยแพร่ภาพนั้นแล้วหรือยังบอกเป็นความรู้ครับ ผมเคยฟ้องมาหลายบริษัทแล้ว เขาก็ทำการทดสอบนะครับว่า pH น้ำตั้งแต่เป็นกรดนะครับกลางๆแล้วก็เป็นด่างเนี่ยผสมปุ๋ยสูตร 1500 กับ 052 34 แล้วมันทำให้เกิดการตกตะกอนเป็นกรดตกตะกอนน้อยพอ pH เริ่มขึ้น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 ยิ่งเป็นกลางหรือค่อนไปทางด่างยิ่งเป็นตะกอนมาก โอเคอธิบายได้อย่างนี้ว่า 1500 เนี่ยสูตรโครงสร้างทางเคมีเขาก็คือแคลเซียมไนเตรตหมายความว่าเขามีไนโตรเจนในรูปไนเตรตกับแคลเซียม ส่วน 0 52 34 ก็คือมีฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสกับแคลเซียมถ้าไปดูเรื่องความสามารถในการละลายเขาจะละลายได้ดีในสภาพความที่เป็นกรดอ่อนนิดๆเช่น 6.5 6.8 อย่างเงี้ย7เนี่ยละลายดี8ละลายดี 8.5 เริ่มละลายไม่ดีรู้สึกประมาณนี้นะแต่มันจะเริ่มละลายดีอีกทีก็คือประมาณ pH 9 มันมีความสวิงนิดนึงนะครับแต่ว่าโอเคแหละจะไปหาน้ำ pH 9 เนี่ยยาก 8.5 นี่ก็ทำไมน้ำบาดาลจริงๆก็ ไม่ค่อยถึงล่ะครับทีนี้เมื่อมันละลายดีแคลเซียมเนี่ยมันมีประจุบวกฟอสฟอรัสมันมีประจุลบและฟอสฟอรัสมันเป็นประจุลบที่ตัวมันเองไม่เสถียร คืออิเล็กตรอนมันไม่เสถียรนะอิเล็กตรอนมันวิ่งตลอดเวลามันต้องทำให้ตัวมันเองเสถียร วิธีการที่มันทำให้ตัวเองมันเสถียรคืออยู่รูปนิ่งๆไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ มันก็จะไปดึงอิเล็กตรอนของคนอื่นมาประกบตัวของมันเพื่อให้มันเสถียร ส่วนใหญ่มันก็ต้องไปดึงประจุบวกมาก็คือแคลเซียมก็บวกกับลบเจอกันกระดูดกันนะแค่นั้นนะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้น 1500 บวก 052 34 มีแนวโน้มว่าจะตกตะกอนนะครับไม่ว่าจะ pH เป็นกรดเป็นด่างแคลเซียมกับฟอสฟอรัสอะละลายได้ดีตั้งแต่ 6.5 6.8 ขึ้นไปแต่ไม่ได้บอกว่า pH 5 pH 4 มันไม่ละลายมันละลายอยู่ครับเพียงแต่ว่าในการผสมยาจริงๆเนี่ย pH แบบ 5 4.5 อาจจะไม่ค่อยเห็นเรื่องการตกตะกอนแบบนี้เพราะว่าอัตราการใช้ก็คงจะต่ำกว่าในการทดลองนี้อยู่ประมาณนั้นนะครับก็ขอบคุณรูปภาพจากคุณสุเมธสุดารัตน์เจ้าของเพจควายดำทำเกษตรด้วยนะครับโอเคสารจับใบอันนี้ก็เกินไปละพวกนี้นะครับก็ไปดูเพิ่มเติมได้อ่ะมีอีกอันนึงก็น่าจะเป็น 2-3 สไลด์สุดท้ายละ เราอาจจะเห็นคำแนะนำเรื่องการผสมยาบางตัวอันนี้เป็นเกี่ยวข้องกับชื่อสารเลยเนาะว่าสารนี้สารนี้ผสมกันได้ไหมสารกสารขอผสมกันได้ไหมนะครับวิธีการดูตารางนี้ก็ให้ดูสมมติอย่างตัวอะมิทาสเนาะอย่างแถวบนสุดอะตัวบนสุดคืออะมิทาสเวลาเราจะผสมกับอะไรแล้วก็ไล่รันมันลงมาด้านล่างสมมติเราจะผสมกับคอฟูอาซูลอนเนี่ยคอฟูอาซูลอนอยู่แถวนี้วิ่งตรงมาตัดกันตรงนี้กับอะมิทาสเป็นสีเขียวสีเขียวเขาจะหมายความว่าอย่าผสมกันจนกว่าจะได้รับคำรับรองจากผู้ผลิต หมายความว่าโทรไปถามบริษัทเขาซะ ว่าอะมิทาสกับคอฟูอาซูลอนผสมกันได้ไหมไม่ใช่แค่คอฟูอาซูลอนไดฟูเบนซูลอนฟูเฟนน็อกซูลอนไตฟูบูลอนเนี่ยผสมกับอามิทาสได้ไหมเขาบอกให้ถามบริษัท บริษัทก็จะบอกว่าฉันจะถามใครวะ เพราะบางบริษัทเขาว่าขายแค่คลอฟลูอาซูรอนไดเฟนยูรอนไม่ได้ขายอะมิทาสบางบริษัทมีแต่อะมิทาสไม่ได้ขายคลอฟลูอาซูรอนอย่างเงี้ย หรือบางทีบริษัทก็ไม่เคยผสม ทีนี้ ถ้าบางสีอย่างเช่นมันมีเลขกำกับ เช่นสีชมพูอย่างเงี้ยคือไปดูตารางอื่นอาจจะเป็นสีอื่นเนาะแต่ถ้ามีเลขกำกับ เช่นเลข2เลข2เลข13เลข3เลข7เลข4เลข6เลข8วิธีการดูคือให้พลิกไปหน้าถัดไปก็ไปดูตามหมายเลข ถ้าสมมุติเราไปเห็นสาร2สารมันชนกันแล้วบอกเป็นเลข3นะครับตัวอย่างคาร์บาริลผสมกับปิโตรเลียมออยล์อาจเป็นพิษต่อแอปเปิลได้ เราปลูกแอปเปิลหรือเปล่าก็ต้องพิจารณา แต่มีแนวโน้มว่าจะเป็นพิษ เพราะฉะนั้นก่อนจะเอาคาร์บาริลผสมกับปิโตรเลียมออยล์เพื่อพ่นพืชใดๆ ควรจะทดสอบความเป็นพิษเบื้องต้นดูก่อน ก็ไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ เหนื่อยไหมเอ่ย <laughs> เหนื่อยไหมเอ่ยจบแล้วครับวันนี้จบแล้วก็ติดขัดตรงไหนก็ลองสอบถามในเพจในอะไรเข้ามาได้ครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับผมจะตอบช้านิดนึงครับไม่ได้ตอบด่วนแบบทันใจถ้าวันไหนว่างก็ตอบวันไหนงานเยอะงานที่ร้านเยอะก็ตอบช้านิดนึงนะครับตอบคำถามให้นะครับ BTBS ไตโคควรเรียงไว้ลำดับไหนครับอ่ะวัดกันที่ว่าเขาเป็นผงหรือแบบน้ำครับส่วนใหญ่เชื้อ BS เชื้อ BT ก็คือ Bacillus thuringiensis BS ก็ Bacillus subtilis แล้วก็ไตโคเดอร์มาถ้าอยู่ในรูปผงก็ควรจะผสมเป็นลำดับแรกๆถ้าเป็นรูปน้ำมันก็มักจะเป็นน้ำครีมน้ำข้นมันไม่ได้เป็นน้ำใสหรอกเพราะฉะนั้นมันก็ยังอยู่ในรูปของสารแขวนลอยอยู่เหมือนกันก็ไปจัดให้มันอยู่ในกลุ่มสารแขวนลอยแล้วกันครับ